เปิดจดหมาย น้องโยโย่ ครอบครัวกดดัน ทำอะไรก็โดนด่า ใช้เยี่ยงทาส จากกรณีที่น้องโยโย่ เด็กหญิงวัย 14 ปี หายไปจากโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ก่อนจะพบตัวว่าไปอยู่กับพ่อของเพื่อน วัย 52 ปี และน้องเองก็ไม่พร้อมที่จะกลับบ้าน เนื่องจากมีปมปัญหาในครอบครัว ทำให้หลายคนตำหนิน้องไปในทางลบ ล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการเปิดภาพจดหมาย ที่น้องโยโย่เขียนถึงป๊า ซึ่งอธิบายความในใจว่า ป๊า หนูว่าต้องเข้าใจหนู หนูตั้งใจเรียน ก็ไม่เห็นมีผลอะไร สุดท้ายก็ต้องไปขายของที่ตลาด ไม่รู้จะตั้งใจเรียนไปทำไม แล้วก็ไม่รู้ทำไม แม่ชอบหาเรื่องหนูตลอดเวลา ไม่รู้โมโหอะไรหนูนักหนา ทำอะไรก็ผิดไปหมด แล้วมาบอกว่าให้เลี้ยงน้องจนโต แล้วค่อยเลี้ยงหลานอีกจนโต เหมือนหนูติดคุกตลอดชีวิตเลย ประเทศไทยเลิกทาสแล้ว หนูไม่อยากอยู่แบบนี้หรอก จะออกความคิดเห็นก็ไม่ได้ แม่ชอบว่ามีแต่หาเรื่องด่า แล้วก็ชอบหาว่าสิ้นเปลือง เรียนเก่งก็ไม่ชอบ พอออกความคิดเห็นก็โดนด่าโดนว่า พอไม่พูด แม่ก็บอกว่าปากมีไว้ทำไม ทำไมไม่พูด หมายความว่าอะไร แม่ชอบคุยว่าอายุ 12 ก็หาเลี้ยงตากับยายแล้ว หนู 14 แล้ว หนูจะหาเลี้ยงตัวเองให้ได้ ถ้าหนูมีเงิน มีบ้าน หนูจะกลับมารับป๊าไปดูแล ให้นอนพักสบายๆ ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ ป๊าต้องเชื่อแล้ว ไว้ใจหนูมั่งนะ ป๊าไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องตามหนู รักป๊ามากๆนะ รักแม่เหมือนกัน ถึงจะมองหนูแปลกๆ ในระยะหลังๆก็ตาม พอขอไปเที่ยวไหนกับเพื่อน แม่ก็ชอบพูดว่าต้องอยู่กับบ้าน เลี้ยงน้อง ไปไม่ได้ พ่อแม่ทุกคนควรอ่านให้ดี อย่าสร้างกรอบให้ลูกจนเกินไป เด็กไม่เหมือนกันทุกคน อย่าเอาลูกตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น หากไม่อยากเสียลูกไป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร และท่านสามารถชมคลิปวิดีโออื่นๆ ได้ที่บ้าบิน Official Channel